เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะ
พ่อค้าวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
อืมเออ เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอหันมารักเราหน่อย หันมารักเราหน่อย
หันมารักเราหน่อย พ่อค้าวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
อืมเออ เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอหันมารักเราหน่อย หันมารักเราหน่อย
หันมารักเราหน่อย วันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
อืมเออ เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอหันมารักเราหน่อย หันมารักเราหน่อย
หันมารักเราหน่อย นี่มีผักอะไรมาบ้าง
อืมเออ เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอหันมารักเราหน่อย หันมารักเราหน่อย
หันมารักเราหน่อย พ่อค้าวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
อืมเออ เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อยเพราะอยากให้เธอหันมารักเราหน่อย
ทำไมล่ะ
หันมารักเราหน่อย
หันมารักเราหน่อย พ่อค้าวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
อืมเออ เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอหันมารักเราหน่อย หันมารักเราหน่อย
หันมารักเราหน่อย
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้า
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ขอเลือกผักกาด
วิธีการก็คือ
เรามีมะระ
เข้าไปที่ช่อง The Inner Studio
ขอเลือกมะระหน่อย
กดติดตามสีแดง
แล้วอย่าวางมะระ
กดกระดิ่ง
ไหม
เลือกทั้งหมด
แล้วช่วยเป็นทิศ
เพียงเท่านี้ก็สามารถรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราก่อนใครได้แล้วค่ะ บ๊ายบาย
เราหน่อย หันมารักเราหน่อย